แปดเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มามามาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยสีแดงมาแล้ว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 คุณยายมาแล้วคุณยายมาแล้วคุณยายมาแล้วลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยครับลงไปเลยครับลงไปเลยครับเออเออเออแอบตะกี้ก่อนเลยแอบตะกี้ก่อนเลยเฮ้ยมาแล้วโคตรน่ากลัวพี่ไม่เคยกลัวผีอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย ฉันจะมาล้างแค้นคุณยายกันนี่หัวแพะเนี่ย พี่ดูยังไงหัวเป็นแพะ ก็ดูเงาดิครับนะเห็นไหม ว้าวคุณยายมีเขาไปเลยครับ มาแล้วครับคุณยาย เอ้ยมาแล้วมาแล้วเทสไฟฉายกันเออใช้ได้ดีอยู่ ไปเลย ต้องเก็บสมุดให้ได้เอาเลยครับทำไมมันเสียงเงียบจังอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตรงนี้สมุดเล่มแรกเล่มที่สองอยู่นี่ ขึ้นไปเลยมันเงียบผิดปกตินะเนี่ยเฮ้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 ย โอ้โหเรามีไฟฉายอยู่เราไม่ต้องกลัวพี่พี่ไม่ต้องกลัวเลยพี่มีไฟฉาย เล่นภาคหนึ่งได้ไหมครับยายเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจออีกครับเอ้ย อ่าเออเออตายอยู่ไหน เหมือนพี่ลุ้นมากอ่ะ <laughs> พี่ลุ้นมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน อยู่ไหนกันครับอยู่ไหนกันครับอยู่ไหนกันครับ เฮ้ยอีกแล้วเหรอเฮ้ยเออเออเหม็นเหม็น อันนี้ไฟฉายแบบใดคุณตาขึ้นมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย คุณยาย โอ้โหเหม็นเหลือเกินเหม็น <laughs> เอาอีกแล้ว เฮ้ย คุณยายให้ผมได้ฉีดสักหน่อยนะครับ ผีทอแล้วพี่ โอ้คุณตาเต้นครับเอ้ย เออให้แกเต้นมีความสุขหน่อยไอ้เอาเลยตาเอาเลย เอ้ย ไปเลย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 พี่เป็นอะไรโอ้ยพี่กลัวดิพี่กลัวดิภาคนี้มันทำแสบไว้เยอะ เอ้ยบอกแล้วบอกแล้ว ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับพี่ เฮ้ยเสียงเพลงมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะ พี่กลัวจริงๆนะภาคนี้เล่นประมาณสี่ห้ารอบแล้วไม่เคยผ่านเลย <laughs> เอาให้ผ่านพี่เป็นกำลังใจให้อยู่ ตรงนี้มีหนึ่งเล่ม นี่ครับน้องๆคงไม่เคยเห็นบักปลาหมึกแบบชัดเจนแน่นอนเลยนะเนี่ย นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นปลาหมึกมันนอนอยู่ไหม เฮ้ย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเอาอีกแล้วเหรอนี่นะ โอ้ช่วยยายด้วย ตรงนี้มีอีกไหมตรงนี้มีอีกหนังสือหนึ่งอีกเล่มหนึ่งคงมีแต่คนขึ้นไปข้างบนหมดเลย เอียดครับเอียดเสียงเอียดเอียดแล้วเอาแล้ว เฮ้ยใครอีกแล้วอ่ะเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ตรงนี้เอาไปยังตรงนี้เอาไปยัง โอ้ยพี่โคตรกลัวนะไม่ใช่อะไรอะพี่กลัวจริงๆเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ เอ้ยเฮ้ยโอ้ยน่ากลัวมากเกม Granny อะไรเป็นแบบนี้เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ เออเรียบร้อย เฮ้ยเอาสเปรย์ฉีดตาเลยพี่ เฮ้ย เฮ้ยกูตาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห กดจนนิ้วล็อกเลย กลัวยายไม่ใช่กลัวพี่ไม่ผ่านนี่แหละ โหยเล่นยากจริงๆเล่นยากจริงๆเหตุผลที่พี่ยังไม่เอาสมุดลงไปในเปเพราะว่าถ้าเรายิ่งเอาสมุดเข้าไปในเปเมื่อไหร่คุณยายก็จะกลายเป็นซาตานมากเท่านั้นน่ะ เฮ้ยจริงๆนะนี่พี่พูดเรื่องจริงนะนี่ <laughs> ตรงนี้มีอีกหนึ่งเล่มใช่ไหม ตรงนี้มีเล่มหนึ่ง ขึ้นไปก่อนเออขึ้นไปก่อนโยนไว้ใกล้ๆ โยนไว้ใกล้ๆโยนไว้ใกล้ๆโยนไว้ใกล้ๆเลยตรงนี้มีอีกเล่มหนึ่ง ใช่แล้วเล่มที่เท่าไหร่แล้วเอออย่าอยู่นั้นอย่าอยู่นั้น อย่าอยู่นั้นโยนไปเลยโยนไปเลยโยนไปเลยเอาไว้ใกล้ๆก่อนเอ้ยเออนี่นะเออคุณตานะยังเดินได้อีกเหรอถ้าผมฉีดแล้วเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยอุ้ยกับดักกับดักกับดักสมุดสมุดเลย โยนเลยครับโยนเลยเออ เอาเลยเอาเลยเออโยนไปก่อนโยนไปใกล้ๆก่อนโยนไปใกล้ๆก่อนเฮ้ยเฮ้ยกูตาเฮ้ย ยายเฮ้ย เออเฮ้ยเฮ้ยไปเลยไปเลยครับไปเลยไปเลยครับไม่อย่ามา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  เออ เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอเอ้ย เออเออเกม Granny อะไรครับเพิ่งเคยเห็น <laughs> มันคือ Granny แปลกประหลาดนะตรงนี้มีอีกไหมนี่อีกเล่มหนึ่งนี่อีกเล่มหนึ่งเฮ้ย พี่กลัวมากเอาจริงๆกลัวมากภาคเนี้ย เออไม่มีใครตรงนี้มีสามเล่มเฮ้ยใครอีกใครอีก เออ เออหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนให้ยายเดินไปก่อน เฮ้ยมาอีกแล้วเอ้ย เออโยนไปก่อนโยนไปก่อนลงไปข้างล่างก่อนเลยลงไปข้างล่างก่อนเลยคุณตาอยู่ไหนเฮ้ย เออไม่มีใคร <laughs> ตรงหมูเด้งมีไหมไม่น่ามีนะตอนนี้กี่เล่มแล้วพี่พี่ยังไม่ได้นับเลยเออตรงล่างไม่มีไม่มีน่าจะไม่มีแล้ว ข้างในนี้มีไหมครับ คุณยายดมดมอะไร <laughs> ตรงนี้หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยมีคนตรวจพบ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 เรา เฮ้ยเดี๋ยวกูตามาแน่กูตาอุ้ยมาแล้ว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  วิ่งเลยพี่เฮ้ยยังไม่โดนยังไม่เป็นไรเฮ้ยยังไม่เป็นไรยังไม่เป็นไรโอ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คุณยายอยู่ไหนเฮ้ยโอ้โหหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนต้องวิ่งพาพาพาคุณยายวิ่งมานี่ก่อนคุณยายวิ่งมานี่เลยวิ่งมานี่เลยเออวิ่งมานี่เลยมาทั้งสองคนเลยครับมาทั้งสองคนเลย เออมาทั้งสองคนเลย เออเออ เออกดยาวเลยกดยาวไปเลย <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยกี่เล่มแล้วนะ ตอนนี้มีกี่เล่มแล้ว ตรงนี้ไม่มีแล้วเอ้ยมีอีกเล่มหนึ่งตรงนี้เออ หนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม สี่สี่ห้าหก ใส่ไปก่อนครับหนึ่งเล่ม สองเล่มเฮ้ย เฮ้ยระวังด้วยพี่ระวังด้วยสองเล่มสองเล่มสองเล่มสามเล่มสามเล่ม โอ้ยโอ้ยยายเริ่มวิ่งแล้ว ยายเริ่มจะกลายเป็นยายเริ่มจะกลายเป็นแล้วเฮ้ยยายจะกลายเป็นซาตานแล้ว เฮ้ยไฟฉายส่องกบปะ อุ้ยนี่แค่สามเล่มนะน้องเห็นยายเดินเร็วขึ้นไหม เฮ้ย โอ้ย โคตรน่ากลัวเลยแค่ใส่ไปสามอันเองนะเนี่ย <laughs> จึงเหลืออีกเจ็ดเล่ม ยายจะกลายเป็นเดอะแฟตใช่ไหมพี่พี่ระวังตัวให้ดีนะ มันแอบใต้นี้ได้อยู่ เท่าไหร่ละ เฮ้ยเฮ้ยมันแอบใต้นี้ได้แอบใต้นี้ได้แอบใต้นี้ได้ เออโหเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้ย โยนไปก่อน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  <laughs> คุณยายเดินเร็วจริงเอ้ย ถ้าเล่มที่เจ็ดคุณยายจะตาเปลี่ยนสีเลยนะ เอ้ยโห อุ้ยขยับเป็นวิ่ง โหขยับเป็นวิ่งต้องนิ่งเอาไว้พี่ <laughs> ไม่ไปผมก็ไม่ออก ต้องนิ่งเลยต้องนิ่งเลย เออ นิ่งอย่างเดียวพี่นิ่งอย่างเดียวนี่แค่สามเล่มเองนะเนี่ยไปไหนไม่ได้เลยคุณยาย ขยับไม่ได้เลยเหรอครับ โอ้โหขยับเป็นวิ่งอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นะเฮ้ย พี่ขยับทำไม ขนาดอยู่ใต้โต๊ะนะเนี่ย สามเล่มนะครับ เฮ้ยนี่แค่สามเล่มนะ โอ้ย คุณยายล้วงมาตีเราเหรอ สงสัยคุณยายจะแค้นจัดดูดิพี่เห็นไหม พี่ชักจนกลัวจนสั่นแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมกระตุกกระตุกอยู่เนี่ย โอ้ยของแท้ ไม่กล้าเดินเลย ทางไหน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 เฮ้ยเสียงเริ่มเงียบแล้ว <laughs> สิบเล่มจะเป็นยังไงคุณยายจะเป็นซาตานนะ คุณยายจะกลายเป็นซาตาน <laughs> ต้องล่อให้คุณยายมาข้างล่างแล้วเราก็วิ่งวิ่งไปข้างบนใช่ไหมครับใช่ไหมใช่ไหม เออ ตรงนี้มีครับ นี่เล่มที่เท่าไหร่ละ เอ้ยเฮ้ยเข้าไปแอบเข้าไปแอบเข้าไปแอบ เออให้คุณยายเดินสโลว์ไปก่อน ขยับทำไม เฮ้ยเงียบๆไว้เงียบๆไว้น้องเงียบๆไว้ ให้แกเดินไปก่อน เก้าเล่มเป็นยังไงแกน่าจะติดโทโบได้เลย ตรงนี้มี กี่เล่มนะหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า เหลืออีกสองเล่มสองเล่มน่าจะอยู่ในห้องนอน เจออีกแล้วไปเลยอยู่ในห้องนอน เออเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแอบแอบโอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> คุณตาเข้าไปในห้อง เข้าไปเลยครับตาครับเข้าไปเลยครับตาครับ ทำไมกระตุกจังเลยพี่เรากลัวเรากลัวคุณยายเราจะสั่นแบบนี้แหละครับ ให้ยายไปก่อนให้ยายไปก่อนเราต้องตั้งสติเลยนะคุณยายไปปุ๊บวิ่งไปเอาสมุดที่ด้านใน อุ้ยเห็นยายเห็นยายเห็น <laughs> เดี๋ยว <laughs> อ้าวแล้วที่ผ่านมาที่ผมมุดที่ไม่โดนยายตีคืออะไร เฮ้ยเดอะลัดเดย์ โอ้ยเกมภาคอะไรครับเนี่ยอันนี้คือคุณยายซาตานนะครับ อ้าวน้องงงเลยเห็นไหม พี่บอกแล้วต่อให้พี่จะเล่นกี่ครั้งมันก็ไม่ผ่าน เฮ้ย วันสุดท้าย <laughs> วันสุดท้าย เฮ้ยเสียงคนเดินน่ะ เออเดยูอามาแล้วมาแล้วคุณตา เฮ้ย ยายเอาจริงนะพี่เฮ้ยเออแอบไปก่อนแอบไปก่อนแอบไปก่อน ตาอย่าโผล่มาเลย เฮ้ยมันอยู่ไหนมันแอบอยู่ข้างหลังหรือเปล่า อย่าโผล่มานะตาเฮ้ย อย่าโผล่มานะตานะเออ อย่าโผล่มานะอย่าเอ้ย อยู่นี่ เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 หลบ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  โผล่มาตายเลย เอ้ย ไปกันหมดหรือยังครับ ไปแล้วไปแล้วไปกันแล้วนะ เออโอ้ยยายยายยังอยู่ยายยังอยู่ <laughs> และยายเร็วด้วยโอ้โหเดินไปเดอะแฟตเลย เออโอ้โหแล้วกว่าจะเดี้ยงนานซะด้วยครับยายขึ้นไปเลยครับยายขึ้นไปเลยนะเอาดีๆยาย ไปยัง ไปแล้วเอาดีๆนะยายเอ้ยโอ้โห คุณยายเอ้ยอุ้ย เออเออ ยายแค่ขี้มูกพี่ เฮ้ย เฮ้ยคุณยายเดินไปก่อนเลย เฮ้ยภาคนี้โคตรเอ้ยให้ไปก่อนให้ไปก่อนโอ้แล้วตอนนี้ยายเดิน slowly ด้วย ไปยังครับ ไปแล้วเฮ้ยไปแล้วไปแล้วยายไปแล้วเหลือแต่คุณตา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 เออเออคุณตาอยู่นี่เฮ้ยเก็บสมุดเก็บสมุดก่อนเออ ห้าเล่มใช่ไหมครับ เอ้ยห้ามไปแอบตรงนี้เลยนะวิ่งเข้าไปข้างในยังดีกว่าตอนเนี้ย ไปเลย อุ้ยแอด
Surprise, motherfucker.
แอด แอดแอดเล่มที่สี่ได้ละเล่มที่สี่ได้ละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงแอด เออเสียงใครกินน้ำอะไรอะ คุณยายมาเนี่ยไม่เข้ามาด้วย เฮ้ย มันมีเสียงดังตรงนี้ไม่ใช่เหรอ โอ้โหอ่าฮะคุณตาวิ่งไวเฮ้ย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  เออเออโอ้โหโอ้ มีใครไหมครับเอ้ยไม่มีไม่มี เข้าห้องนั้นไม่ได้เลยเฮ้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 ย โคตรน่ากลัว พี่จะเล่นให้คุณยายกันนี่กับคุณตาเป็นยมทูตเลย เออ ใช่แล้วพี่จะดูว่าคุณยายจะเป็นยังไง อยากเห็นคุณยายเป็นซาตานนะอยากเห็นทางผ่านทางเนี้ย รอดเลย <laughs> ไม่น่ารอดผมว่า เฮ้ยครับ เอ้ย ยายไปเถอะ ยายไปเถอะยายไปเถอะเล่มที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้ว เฮ้ยแอด แอดตรงนี้มีเล่มหนึ่งตรงนี้มีเล่มหนึ่งตรงนี้ปิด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 เลยครับปิดเลยครับตรงนี้มีเล่มหนึ่งเปิดตรงนี้ไปก่อนเฮ้ยใครเปิดใครเปิดผมไม่ได้เปิดผมไม่ได้เปิดเลย เฮ้ยเฮ้ยมันแอดตรงนี้นี่นาลืมไปตรงนี้มีอีกไหมไม่มีแล้ว ปิดไปก่อนไปก่อน ตรงนี้มีไหมครับตรงนี้มีไหมครับ ครบหรือยังอะ มันขาดอีกเล่มหนึ่งป่ะเฮ้ย เอ้ยเฮ้ยโอ้น่ากลัว เอ้ยออกทางนี้ได้อยู่เออ เฮ้ย อูสู่อิสรภาพ มีใครไหมครับ ไม่มี ตอนนี้ห้าเล่มห้าเล่มแล้ว ใส่เข้าไป หกแล้ว เจ็ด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  แปดเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มามามาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยสีแดงมาแล้ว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 คุณยายมาแล้วคุณยายมาแล้วคุณยายมาแล้วลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยครับลงไปเลยครับลงไปเลยครับเออเออเออแอบตะกี้ก่อนเลยแอบตะกี้ก่อนเลยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยคุณยายซานต้ามาแล้ว ไม่ใช่ซานต้าซาตาน โคตรน่ากลัวพี่ไม่เคยกลัวผีอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย
Nope.
ตั้งแต่เล่นกันนี่มาไม่เคยกลัวภาคนี้เลย เฮ้ย พี่พูดอีสานหน่อยดิ <laughs> อีสานอะไรพี่ลืมไปหมดแล้วเนี่ย ยายสุรินทร์พี่ยายสุรินทร์สุรินทร์ คุณตาเป็นปลาท่องโกน้องยังมีเวลามาตลกอีกแล้วเนี่ย คุณยายเขากลายจะกลายเป็นซาตานอยู่แล้วเนี่ย โอ้โหเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมแดงเลยเห็นไหมเห็นไหม มีคุณยายแซนต้าด้วยโอ้โหคุณตาซาตาน ไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยอีกเล่มหนึ่งอีกเล่มหนึ่งอยู่บน เอ้ย เล่มที่เท่าไหร่เล่มที่เท่าไหร่ละ อยู่นี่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 ห้ามโดนห้ามโดนโต๊ะห้ามโดนโต๊ะ เอ้ยแอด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  โอ้ย คุณยายซานต้าตาซูก้า มันมีคนเล่นผ่านไหมครับ อ้าวเสียงอะไรกันครับน่ะ โอ้โหโหดจริงๆ